สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกระดานนี้เป็นกระดานที่หนึ่ง ของวันที่สิบเจ็ดเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ กระดานนี้เป็นกระดานที่หนึ่ง โอเคครับ เราเขาน่าจะเป็นมาตรฐาน คู่แข่งเดินช้านิดนึงนะครับไม่เป็นไร แข่งเป็นน่าจะเป็นมาตรฐานนะครับไม่งั้นก็เป็นญี่ปุ่น <coughs> เป็นเราไปหนีไปทางนี้เลยดีกว่า เป็นสาม เป็นสามตัวเรียงนะครับสามตัวเรียง เขาน่าจะเป็น เราจะหนีหรือเราจะต่อดี เราต่อดีกว่าเนาะเราต่อก็ได้มีทางเลือกนะครับ เรามีทางเลือกอยู่สองทางคือหลบหลบสอง กับต่อ เขาจะเล่นสองเราหรือเปล่ายี่สิบสองสิบแปด ไม่เล่นนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่เล่นเราเล่นก่อนเราเล่นสองไปก่อนเลย เราเล่นสองไปก่อนตัวนี้นะครับ คอยลุ้นว่าเขาจะกินทางไหน ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่จะกินมาทาง ตัวนี้นะครับเพื่อให้เข้ารูป โอเคนะครับ แล้วก็ หนึ่งมาหกดันมาขึ้นไปนะครับ ต่อหรือปิดดี มาต่อดีกว่าเนาะต่อต่อขึ้นไปดักทางไว้นะครับ ดักทางไว้ จริงๆปิดสองมาเจ็ดก็ได้นะครับ หนุนขึ้นไป ทีนี้ ไปฝั่งนี้นะครับเพื่อไปกดดันตัวล่าง ทีนี้เขาเดินยากแล้วนะครับฝั่งข้างบน เขาต้องหนีแล้วเขาต้องแทรก เราก็ไม่ให้กินฟรีเนาะไม่ให้เขากินฟรี ทีนี้เขาจะมันมันจะเป็นการต่อ ขยับขึ้นไปดีกว่าเราไม่ต้องต่อนะครับให้เขาเสียเวลาตรงนี้หน่อย ให้เขาเข้ามาจะยากหน่อยนะครับ ก็คือเข้าเข้านะเข้าได้แต่ว่าอาจจะเสียเวลานิดนึง โอเคนะครับ เราลงไป เข้ากินสองก่อน หลบนะครับหลบ หลบออกไปทีนี้เขาเข้า เขาเข้าได้แต่ว่าฮอตตายนะครับ ตรงนี้สร้างความลำบากให้กับเขาแล้ว เข้าไม่ได้นะครับสรุปยังเข้าไม่ได้ตอนนี้เข้าได้แต่ว่าก็ตายเนาะเราก็ฆ่าฮอตเลย อันนี้ง่ายๆนะครับตัวนี้ <coughs> โอเคคู่แข่งยอมไปนะครับ กระดานที่หนึ่งนะครับ ต่อไปกระดานที่สองนะครับกระดานที่สอง คู่แข่งคนนี้น่าจะเดินช้านิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรรอได้ อย่าบอกนะว่าไม่เดินเลย อ่าโอเคเดินนะครับกำลังคิดอยู่นึกว่าไม่เดิน <laughs> กำลังจะบอกว่าถ้าไม่เดินผมจะแคปวิดีโอข้ามไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ สรุปเขาเดินเนาะ เป็นกองโจรซะด้วยนะครับ กองโจรก็ จะได้รับกองโจรส่งมาตรฐานเนาะ ส่งมาตรฐาน มาถ้ามาตรงนี้เราค้ำเลยนะครับแต่ถ้าเขายังไม่มากันแล้วเราก็ยังไม่ต้องค้ำนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ถ้าสองมาหกให้สิบเก้า สิบหกแต่ถ้าสี่มาแปดให้สิบแปด สิบห้านะครับให้เดินสิบแปด สิบห้า ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเดินตัวไหน อ่าถ้าตัวนี้ให้สิบแปด สิบห้าเลยนะครับ สิบแปด สิบห้าเลย ถ้าเขาสองมาหก ยี่สิบสาม สิบแปด แต่ถ้าเขาเดินสิบมาสิบสี่ให้ต่อสิบ ยี่สิบสาม สิบแปดเหมือนกันนะครับ ก็ต่อไว้นะครับ ตัวดักทางเป็นทางไว้ ขึ้นตัวนี้มา สามสิบ สามสิบยี่สิบห้าหรือสามสิบยี่สิบหก สามสิบยี่สิบหกดีกว่านะครับสามสิบยี่สิบหกดีกว่ายี่สิบห้าก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด เขาน่าจะขึ้นสองมาหก ขึ้นสองมาหกเรายี่สิบสองสิบเจ็ดนะครับถ้าเขาขึ้นสองมาหกเรายี่สิบสองสิบเจ็ดต่อไปเลย เดินลงมาแล้วนะครับทีนี้ เรา สิบแปดสิบสี่ สิบแปดสิบสี่ก็ได้นะครับ สามสองยี่สิบแปดจะเสี่ยงนิดนึงนะครับ แต่แต่ก็แน่นดี ตอนนี้เขาต่อเข้ามา เขาต่อเข้ามาเราออกไปเข้าฮอตไม่ได้เราจะโดนสองเนาะเราเดินสิบสี่ไปเก้ามาได้นะไม่ได้นะครับเขาจะเดินสิบสิบห้า เพราะฉะนั้นเราต้องเดินสามสองยี่สิบแปดนะครับเป็นกลลวงนิดนึง สำหรับฝั่งไหนเดินได้ดีนะครับแต้มนี้ ถ้าเราเดินสิบสี่ไปเก้าเราโดนสองทันทีนะครับเราโดนสองทันที โอเค ทีนี้เราไปได้นะครับสิบเจ็ดสิบสอง สิบเจ็ดสิบสามนะครับ เข้ามาเข้าฮอตเช่นกันเราก็ลงไปนะครับ คนนี้เดินเดินได้ดีเลยทีเดียวในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเดินการเดินของโจร อ่ะ ทำตัวนี้เนาะ ลงจังหวะพอดีนะครับ เขากินมาเรากินไป เออ เขากินกลับมาเรากินสอง ลงจังหวะได้พอดีนะครับ อ่าโอเคหมดโต๊ะนะครับ กระดานที่สองสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มาพบกับกระดานที่สามของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในวันที่สิบเจ็ดเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกระดานที่สาม เมื่อสักครู่กระดานที่สองนี้เป็นแนวทาง มาตรฐานรับกองโจรได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ได้เป็นอย่างดี เขาน่าจะเดินญี่ปุ่มเนาะลักษณะนี้ทีนี้เราเราหนีบ อ๋อผมลืมลืมเดินเดินหนีบตัวนี้นะครับไปอย่างนี้ดีกว่า เดินผิดจังหวะไปนะครับเดินผิดจังหวะไป จริงๆก็หนีบได้ถ้าเดินอีกแบบหนึ่งนะครับ งั้นเราก็รับตรงนี้เลยแล้วกัน หนีบแบบนี้นะครับถ้าแบบนี้แพ้นะครับถ้าแบบนี้ปุ่มแพ้ทั้งหมด ปุ่มแพ้ทั้งหมดแล้วนะครับ อีปุ้มนี่เดิน อย่าคิดว่าเดินง่ายนะครับเดินยากเหมือนกันถ้าผิดจังหวะหนึ่งแล้วก็ไปเลยนะครับ ผิดจังหวะหนึ่งก็ไปเลยนะครับเราก็สิบ สิบสี่หนีบไว้นะครับอีปุ้มเนี่ยถ้าโดนหนีบเนี่ยเล่นยากนะครับ ทีนี้เราก็กิน เรากินให้เขากินสองไปเลยครับไม่เป็นไรเรากินกลับไปทางนู้นนะครับเป็น ถูกหมายเลขยี่สิบสาม เขาหนีออกมานะครับเรา สองไป สองไปเจ็ด เขาก็จะกินคู่กันกับเรานะครับ สิบเก้า สิบหกประมาณนี้ ลักษณะการเดินไม่ไม่กินฝั่งนี้เนาะ โอเคไม่กินนะครับ ปกติส่วนใหญ่จะเดินสิบหก สิบเก้ากันอ่าแต่เขาเดินทางนี้เขาก็โดนสอง โดนสองก็ได้เนาะเอาสองดีกว่าเราจะได้หลุดเข้าฮอตเลยนะครับเราเอาหลุดเข้าฮอตเลย นะครับตัวนี้กินเข้าไป หลุดเข้าฮอตเลยดีกว่า ตัวนี้จะเล่นง่ายนะครับ หลุดเลยนะครับตัวนี้หลุดเลย เข้าไปนะครับ น่าจะมาหมายเลขสิบเอ็ด ถ้าเป็นไปได้นะ อ่าเราก็เข้าฮอตไปนะครับ คราวนี้เราเราจะร่มเขานะอ่าทีนี้เราจะร่มเขานะครับ เล็งไว้แต่ไกลแล้ว <laughs> รูปนี้เล็งไว้แต่ไกลแล้วนะครับ โอเคนะครับเราร่มเขา ต่อไปเป็นกระดานที่สี่นะครับกระดานที่สี่ เป็นแนวทางรับอีปุ้มรับกองโจรนะครับสี่กระดานนี้ น่าจะโอเคเลยทีเดียว แทรกเข้ามา ปิดนะครับปิดเข้าไป ก็น่าจะเดินสามตัวเรียง สามตัวเรียงเราก็ต่อไป อืม อ่าไม่ยังไม่ต่อนะครับ ถ้าเขาเดินฉีกแบบนี้ยังไม่ต้องต่อ ยังไม่ต้องต่อ ทีนี้ค่อยต่อเข้าไป สิบสองสิบแปดนะครับต่อเข้าไป สามเอ็ดยี่สิบหกดักทางนะครับสามยี่สิบหกดักทาง น่าจะเกาะเสมอนะครับเกมนี้ โอเคเกมนี้น่าจะเกาะเสมอไป สองหรือว่าถ้าดีกว่านั้นชนะยิ่งดีนะครับ อืม สามสองยี่สิบแปดก่อนสามสองยี่สิบแปด เขาน่าจะแทรกสิบเอ็ดสิบห้าดูลักษณะของลูกเกม อ้าวไม่มานะครับ ไม่มางั้นงั้นเราแทรกงั้นเราแทรกก่อน ปูทางเข้าฮอต ไปเรื่อยนะครับแทรกไปเรื่อยก่อนแทรกไปเรื่อย ปูทางเข้าฮอต อ้าวมาแล้ว เราไปแล้วนะครับไปเข้าฮอตแล้วทีนี้ เขาน่าจะลงมายี่สิบสอง อ้าวไม่ไม่ไม่ทำนะครับทุกคนนี้เดินได้ผิดคาดมากเลยนะครับผิดคาดตลอด เขาตัดตัวนี้เล่นเลยเพื่อเข้าฮอตเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นแต้มที่ดีเหมือนกันนะครับเป็นแต้มที่ดี คือย่นย่นระยะเวลาเนาะไม่ต้องเดินเยอะ เข้ามาตัวเดียวนะครับ ดักสองตัวนู้นก่อน ทีนี้เข้ามา จับกินฟรีตัวนี้นะครับ ถ้าเขานี่เราฆ่าได้นะ มายี่สิบเจ็ดดีกว่า มายี่สิบเจ็ดจะสวยกว่านะครับ กินดักทางสองตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็เหลือตัวเดียววัดใจกัน สามมาเจ็ดอ่าสามมาเจ็ดเราก็ บีบไปตรงนี้ดีกว่า เพื่อเพื่อกินฟรีหนึ่งตัว เอาความได้เปรียบก่อน จริงๆสิบสี่ไปเก้าก็ได้นะ อีกแต้มหนึ่ง ทีนี้เราดักกินฟรี ตัวนี้แหละเราจะได้เปรียบนะครับ กินไป กินไป <laughs> โอเคนะครับ น่าจะชนะแล้วแหละเกมนี้ โอเคครับ